5 วิธีทำให้ Facebook ของเราไม่ถูกแฮกไปดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการนั้น คุณหนึ่งแนะนำให้พวกเรากดไลค์กดแชร์ไลค์นี้ไปด้วยนะครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วคุณหนึ่งทราบด้วยนะครับ เพราะปัจจุบันนี้มีเพื่อนๆหลาย ๆ คนถูกแฮกกันเยอะแยะมากมายเลย ดังนั้นวันนี้เราจะมาตามแก้ในขณะที่ถูกแฮกไปไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ พวกเราจะต้องมาดู 5 การตั้งค่าที่คุณหนึ่งจะมาแนะนำดังต่อไปนี้ เมื่อทราบตามนี้แล้ว เราไปดูขั้นตอนและวิธีการของ 5 การตั้งค่าที่ทำให้ Facebook ของเราปลอดภัยกันดีกว่า ไปดูกันเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูวิธีการ 5 การตั้งค่าสำคัญที่คนใช้ Facebook อย่างพวกเราเนี่ยต้องรู้ ถ้าเราไม่รู้เนี่ยไม่ได้เลยนะครับ พลาดเลยไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนแฮ็กถูกขโมยบัญชี Facebook ของเราไปแน่ ๆ เลย ใช้อยู่ดีๆอ้าว Facebook หายไปเป็นของคนอื่นซะอย่างนั้น ดังนั้นมาดูขั้นตอนและวิธีการป้องกันกันเลย วันนี้คุณหนึ่งจะเอา 5 วิธีมาให้พวกเราป้องกันกัน วิธีแรกให้ไปที่ Facebook ไปที่ขีด 3 ขีด ไปที่รูปฟันเฟืองตรงนี้ครับ แล้วเลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป ไปที่ข้อมูลของคุณตรงนี้ครับ แล้วให้เราไปที่แอปและเว็บไซต์ ตรงนี้ท่านผู้ชมต้องไปดูครับว่ามีแอปหรือเว็บไซต์อะไรที่เชื่อมโยงกับ Facebook ของเราอยู่หรือเปล่า และเรารู้จักหรือเปล่านะครับ ในที่นี้ของคุณหนึ่งคือ TikTok ก็คือคุณหนึ่งรู้จัก แต่คุณหนึ่งจะสมมุติว่าคุณหนึ่งไม่รู้จัก และคุณหนึ่งจะกำจัดให้พวกเราดูนะครับสำหรับใครที่เข้ามาในหน้านี้แนะนำให้เช็คให้ละเอียดเลยนะครับ เราก็มากด ดูนะครับ กดเข้าไป แล้วเราก็จะเห็นรายละเอียดดังต่อไปนี้ ซึ่งแอปตัวนี้ เขาได้ข้อมูลอะไรเราไปบ้างจาก Facebook ของเรา ก็จะมีอีเมล เห็นไหมครับ รายชื่อเพื่อนอะไรต่างๆเนี่ยเลือกลบได้นะครับ ลบอีเมลที่มันไปเชื่อมโยงกับ แอปนี้ออกไปได้นะครับ แยกลบอย่างนี้ก็ได้ แต่ในที่นี้คุณหนึ่งจะพาพวกเรามากำจัดออกไปเลย ในที่นี้คุณหนึ่งสมมุติเหตุการณ์ว่าแอปตัวนี้เราไม่รู้จัก แล้วก็เป็นเว็บไซต์ที่เราไม่รู้จัก วิธีการกำจัดออก ให้เรากดลบตรงนี้เลยครับ กดยืนยันลบ แต่ถ้าท่านผู้ชมรู้จักอย่าไปเอาออกนะครับ อย่างเช่นกรณีของครูหนึ่งเนี่ยรู้จักแอป TikTok ดีครูหนึ่งไปเอาออกปุ๊บทีนี้แอป TikTok ที่อยู่ในเครื่องตัวนี้จะออกจากระบบทันทีเหมือนกันนะครับ ก็คือมันจะถูกถอนออกไปเลย เพราะว่ามันไม่มีบัญชีที่สมัครหรือเชื่อมโยงนะครับ เราก็ออกไปนะครับ เนี่ยเมื่อเอาออกกำจัดหมดเรียบร้อยแล้วมันจะมีอย่างนี้ครับ คุณไม่มีแอปหรือเว็บไซต์ใดให้ตรวจสอบแล้วนะครับ ถ้าอย่างนี้ถือว่าปลอดภัยในขั้นตอนแรก หลังจากนี้เรามาดูวิธีที่ 2 กันต่อเลยครับ เราจะต้องทำทั้งหมด 5 วิธีป้องกันที่คุณหนึ่งจะเอามาสอนพวกเรานะครับ มาดูอันที่ 2 กันต่อเลยครับ อันที่ 2 ไปที่ Facebook ไปที่ขีด 3 ขีด ไปที่รูปฟันเฟือง ไปที่ดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชี ไปที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย ไปที่ตำแหน่งที่คุณเข้าสู่ระบบ เลือก Facebook ในหน้านี้เขาจะบอกครับว่า Facebook บัญชีตัวนี้ของเรา มีใครเอา username password ของเราไปเข้าสู่ระบบในอุปกรณ์อื่นๆ หรือเครื่องอื่นนะครับ ดังนั้นเราก็มาตรวจเช็คเลยครับว่า เครื่องไหนที่ไม่ใช่ของเรา ตัวบนสุดตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ตอนนี้ มันจะบอกชื่อยี่ห้อรุ่นให้เราทราบด้วยแบบนี้นะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนครับว่า ตอนนี้เนี่ยเราได้เอาบัญชี Facebook ของเราไปใช้บนอุปกรณ์เครื่องไหนบ้าง และเป็นชื่ออะไร และถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้งานแล้ว หายไปแล้ว ตกน้ำไปเปิดไม่ติด หายไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ หรือขายเป็นมือสองไปแล้ว เราก็มาเอาออกซะ ก็คือกำจัดมันออกไป โดยเฉพาะไอ้เครื่องที่เราไม่รู้จักเลยเนี่ย หรือไม่มีประวัติหรือไม่ใช่ของเราแล้วเนี่ย เอาออกไปซะในที่นี้คุณหนึ่งจะเอาออกให้ดูครับ อย่างเช่น ตัวนี้ iPhone 11 เคยเป็นของคุณหนึ่ง แต่มันไม่อยู่แล้ว ไม่ได้ใช้งานแล้ว วิธีการเอาออกให้แตะไปที่อุปกรณ์นั้นๆ แล้วกดออกจากระบบ กดยืนยันครับ ออกจากระบบ ให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มีตัวไหนบ้างก็เอาออกไปเรื่อยๆ ให้หมดเลย อันนี้จะเป็นวิธีที่2 ยังไม่หมดครับ เรามาดูกันต่อเลยครับ ในวิธีที่ 3 ส่วนวิธีที่2เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครมีเยอะมาก แนะนำให้ออกจากระบบทั้งหมดเลย จะดีมาก พอกดออก1ตัว มันก็จะเด้งออกมาด้านนอกแบบนี้ ดังนั้นถ้าใครอยากจะเข้าไปเช็คอีก ก็ย้อนกลับไปดูที่คุณหนึ่งบอกในขั้นตอนที่2 หรือวิธีที่2น่ะ ไปทำตามนั้นก็จะสามารถกลับเข้าไปแบบนั้นได้ พอเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันออกมาแบบนี้ ทีนี้เรามาทำในขั้นตอนที่3กันต่อเลยครับ ขั้นตอนที่3 หรือวิธีที่3 ให้เราไปที่ดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชี แล้วไปที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย ก่อนหน้านี้เราไปที่ตำแหน่งที่คุณเข้าสู่ระบบ ทีนี้เราจะไปที่ การเตือนการเข้าสู่ระบบ เลือก Facebook ให้ท่านผู้ชมมาติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ครับ การแจ้งเตือนในแอป ตรงนี้ อีเมล ตรงนี้ให้ติ๊ก เป็น2ถูกแบบนี้เลยนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ เวลาที่มีคนเข้ามาแฮ็กหรือมาโจรกรรม Facebook ของเราเนี่ย มันจะมีการแจ้งเตือนไปที่ Facebook ของเราและอีเมลของเรา ในส่วนของอีเมล ใครยังไม่มีอีเมล หรือยังไม่ได้เพิ่มอีเมล หรืออีเมลนี้เป็นอีเมลเก่า ให้ไปรีบดำเนินการซะโดยด่วนเลย วิธีการเพิ่มอีเมล หรือลบอีเมลออก หรือเปลี่ยนอีเมลออก หรือเปลี่ยนอีเมล คุณหนึ่งเคยทำคลิปสอนไปแล้ว ถ้าใครดูอยู่บน YouTube ให้กดไปที่ตัว i ตอนนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ แต่ถ้าใครดูบนช่องทางอื่น ให้กดไปที่คำอธิบายด้านล่างของคลิปนี้ เดี๋ยวคุณหนึ่งจะแนบเอาไว้ให้นะครับ ให้ติ๊กถูกแบบนี้นะครับ เมื่อติ๊กแบบนี้แล้ว หลังจากนี้เราก็กดย้อนกลับไปครับ กดย้อนกลับไป จนมาถึงหน้ารหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยแบบนี้ ทีนี้ในวิธีที่ 4 ให้เราไปตรงนี้ครับ การท่องเว็บอย่างปลอดภัย กดเข้าไปเลย ตรงนี้ ของท่านผู้ชมจะต้องติ๊กเครื่องหมายถูกเหมือนกับของคุณหนึ่งแบบนี้นะครับ ตัวนี้สำคัญมากเหมือนกัน ถ้ามีเว็บไซต์หรือลิงก์แปลกปลอมที่อยู่ในหน้าฟีด Facebook ของเรา หรือเราเล่น Facebook อยู่ดีๆ มีเพื่อนส่งลิงก์มาให้เรา แล้วเรากดลิงก์นั้น ถ้าติ๊กเครื่องหมายถูกไว้แล้ว ระบบ Facebook จะมีการคัดกรองเว็บไซต์นั้นๆ ถ้าไม่ปลอดภัย เราจะไม่สามารถเข้าสู่เว็บไซต์นั้นๆได้ หรือมันจะมีการปิดกั้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นมันต้องถูกติ๊กถูกนะครับ ถ้าเกิดว่าเผลอไปกดออกแบบนี้เปล่าๆแบบนี้ อันนี้ไม่ปลอดภัยแล้วครับ ดังนั้นให้มากดติ๊กถูกแบบนี้ เมื่อได้ตามนี้แล้ว เราก็กดปัดทั้งหมดออกไปได้เลยครับ อันนี้ถือว่าเราเสร็จสิ้นกระบวนการ 4 ขั้นตอนเอง เดี๋ยวเราไปดูในขั้นตอนสุดท้ายครับ ขั้นตอนสุดท้ายนี้จะเป็นการป้องกันที่รัดกุมและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ให้เราไปที่ Facebook ไปที่ขีด3ขีด ไปที่รูปฟันเฟือง ไปที่ดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชี ไปที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย ไปที่การยืนยันตัวตนแบบ2ชั้น ไปที่ Facebook ให้เราใส่รหัสผ่าน Facebook ของเราลงไปครับ ส่วนใครจำรหัสผ่านนี้ไม่ได้ คุณหนึ่งเคยทำคลิปสอนไว้แล้ว ให้กดไปที่ตัว i ตอนนี้ได้เลย หรือใครดูบนช่องทางอื่นอยู่ ให้กดไปที่คำอธิบายของคลิปได้เลยนะครับ คุณหนึ่งจะบอกวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ให้ครับ เมื่อกรอกรหัสผ่าน Facebook ของเราเสร็จ กดดำเนินการต่อ ในหน้านี้ให้เราเลือกข้อความ SMS ติ๊กลงไปแบบนี้ แล้วกดถัดไป แล้วให้เรามาติ๊กเลือกเบอร์โทรศัพท์ของเราครับ ถ้าเบอร์นี้ไม่ใช่ของเราแล้ว แนะนำให้กดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ แล้วเอาหมายเลขใหม่ใส่ลงไปได้เลยครับ ในที่นี้ของคุณหนึ่งคือเบอร์นี้ก็ติ๊กเลือกตรงนี้ แล้วกดถัดไป ในระหว่างนี้ระบบจะส่งรหัส OTP หรือรหัส 6 หลักไปที่เบอร์นี้ของเราครับ เราก็ไปเปิดในข้อความของเบอร์นี้ของเราขึ้นมาครับ เนื่องจากเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ของคุณหนึ่งใส่ไว้อีกเครื่องหนึ่งดังนั้นคุณหนึ่งก็จะไปเปิดอีกเครื่องหนึ่งครับ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ จะมีข้อความจากทาง Facebook เราก็กดเข้าไป แล้วเราก็เอารหัสตัวนี้ไปกรอกใส่ตรงนี้ได้เลยครับ รหัสตัวนี้ไม่ต้องจดจำนะครับ เป็นรหัสชั่วคราว ใส่ครั้งเดียวก็ลืมไปได้เลย เพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนใหม่ทุกๆครั้ง เมื่อกรอกรหัส OTP เสร็จ กดถัดไป เขาจะบอกว่าการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นเปิดอยู่ เมื่อได้แบบนี้แล้วกดเรียบร้อย แล้วกดปัดทั้งหมดออกไปได้เลย
ชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้ ฝากแชร์ไปบอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วครูหนึ่งทราบด้วยนะครับ kru1sondee
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่อง kru1sondee ได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ kru1sondee สวัสดีครับ